งานในบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายแห่งหนึ่งนะครับ ก็เห็นด้วยตาตัวเองนะครับว่า เฮ้ย บริษัทเราจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกจริงๆนะครับ มีคนได้หลักแสนหลักล้านจริงๆ ตั้งแต่นั้นผมจึงพยายามที่จะหาองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงทำได้นะครับ และผมก็เลยได้พบคำตอบนะครับ คำตอบที่ผมได้นะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยนะครับ ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่เราเนี่ยนะครับสามารถเป็นเจ้าของได้ คำว่าเป็นเจ้าของได้คืออะไรครับ วันนี้นะครับถ้าเราตกผลึกกับธุรกิจเครือข่ายที่ Maxx Inter Network เพื่อนๆจะรู้เลยนะครับว่าเราสามารถเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทได้ ด้วยการเป็นเจ้าของเครือข่ายที่เป็นของเราเอง เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่แตกต่างอะไรกับการเป็นเจ้าของเซ็นทรัลเลยนะฮะ Maxx มีสินค้าที่ Mass มากๆสำหรับคนทุกกลุ่มนะครับ มีแผนการจ่ายค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายให้มาก แต่ว่าไม่ซับซ้อนที่สำคัญเนี่ยนะครับยังมีระบบและมีเครื่องมือที่สร้างธุรกิจที่พร้อมสุดๆสำหรับเพื่อนๆทุกคน นะครับ เพื่อนๆลองนึกภาพเล่นๆนะครับว่าถ้าวันนี้เพื่อนๆ กลายเป็นเจ้าของเครือข่ายขนาดใหญ่ มีสมาชิกใต้องค์กรเพื่อนๆหลักหมื่น คือตัวเราเนี่ยยังต้องการประสบความสำเร็จกับธุรกิจเลยนะครับ แล้วคนอื่นๆใต้องค์กรของเราเนี่ยอยากประสบความสำเร็จเหมือนเราไหมครับ นี่แหละฮะ พอทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เราก็จะมีองค์กรที่ขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด มีรายได้เข้ามาไม่สิ้นสุด เวลาเพื่อนๆป่วย คนอื่นๆในองค์กรของเราเนี่ยป่วยด้วยไหมฮะ นั่นหมายถึงมีคนช่วยเราสร้างองค์กรอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับธุรกิจเครือข่ายก็คือ Key of Success หรือว่ากุญแจสำคัญเลยครับสำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต ทีนี้เพื่อนๆหลายคนนะครับที่บอกว่าเครือข่ายเนี่ยทำมานานแล้วนะครับเปลี่ยนมาหลายบริษัทแล้วด้วย ก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งนะครับแสดงว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย มันไม่ดีใช่ไหมครับ คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่แค่สามข้อนะครับในการที่จะประสบความสำเร็จนะครับ อย่างแรก นะครับองค์ประกอบอย่างแรกก็คือเรื่องของบริษัท ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับจะรวมไปถึง vision mission แล้วก็คอมมิชชั่น ที่ Maxx เนี่ยนะครับ vision หรือว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยซึ่งเป็นหัวเรือในการดำเนินธุรกิจนะครับต้องบอกว่า support กับเพื่อนๆที่จะออกไปทำธุรกิจมากๆนะครับ ที่ Maxx ครับเราใช้สโลแกนในการดำเนินธุรกิจว่าธุรกิจง่ายๆที่ใครก็ทำได้ แล้วก็สโลแกน Maxx เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ตั้งขึ้นมาแบบเท่ๆอย่างเดียวนะฮะ แต่ว่าเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจของเพื่อนๆจริงๆ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้คำว่าธุรกิจง่ายๆที่ใครก็ทำได้เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับที่บอกว่าง่าย อย่างแรกครับสินค้าขายง่าย ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเป็นปัจจัยในการประสบความสำเร็จข้อที่สอง เดี๋ยวผมจะกลับมาพูดอีกทีนะครับ แต่นี้เราอยู่ในหัวข้อข้อแรกอยู่นะครับ ทีนี้อย่างที่สองก็คือแผนง่ายนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับเจอปัญหาจากหลายๆบริษัทที่เคยทำมา คือเวลาที่เราจะไปชวนเพื่อนนะครับชวนคนที่เรารักมาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ย แต่ว่าแผนการจ่ายค่าคอมมิชชั่นมันมีหลายช่องทางมากนะครับจำยากแล้วก็เรียกได้ว่างงไปหมดนะฮะ เพราะว่ามีทั้ง Fast Start นะครับ มีจ่ายค่าสปอนเซอร์ มี weak strong ขาแข็งขาอ่อนนะครับมี matching สิบชั้นสิบห้าชั้นชั้นละกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะครับคือเวลาเราไปอธิบายคนอื่นเนี่ยบางทีเราก็งงเองถูกต้องไหมฮะเครือข่ายของเราก็ขยายไปได้ช้านะครับเพราะว่าการถ่ายทอดที่ยากต่อการอธิบายแล้วก็ยากต่อการเข้าใจนะครับแต่ที่ Maxx เนี่ยแผนง่ายมากๆนะครับหลายๆคนนะครับจำแค่สองประโยคนี้เองครับแล้วก็ไปถ่ายทอดได้เลยคือซ้ายพัน พี วี ขวาพัน พี วี ก็รับทันที หนึ่งพัน บาทนะครับหรือบางคนจะท่องอย่างนี้ครับ คู่ละพันวันละ สามหมื่น เดือนละ เก้าแสน จบแล้วครับ ในรายละเอียดของแผนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถไป หาดูหาฟังได้ใน Maxx Sponsor Book แล้วก็ง่ายอย่างที่สามก็คือระบบง่ายนะครับหลายคนงงครับว่าระบบคืออะไรระบบก็คือระบบการเรียนรู้ธุรกิจแล้วก็การสร้างธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนรู้สึกว่าตัวเองไม่ถนัดนะครับแล้วก็อาจจะไม่สำเร็จกับธุรกิจนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องสร้างเครือข่ายเพียงลำพังนะครับเพื่อนๆสามารถเรียนรู้จากเครื่องมือต่างๆที่บริษัทสร้างขึ้นเพื่อรองรับนักธุรกิจทุกๆท่านนะครับเราเสียเวลาเรียนรู้ที่จะประสบความสำเร็จวันละนิดนะครับดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตมานั่งคิดเอาเอง ถูกต้องไหมครับ ที่ Maxx เนี่ยนะครับมีหลักสูตรอบรมธุรกิจที่มีประสิทธิภาพสุดๆนะครับแต่ว่าไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ยังมีเครื่องมือช่วยสร้างเครือข่ายทั้งในรูปแบบของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับเพื่อให้เข้ากับยุคดิจิทัลในปัจจุบันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ย น่าจะไม่มีใครแล้วนะครับที่ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนอย่างน้อยๆก็ต้องมีมือถือที่สามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้ถ่ายรูปได้ถูกต้องไหมฮะและสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับเราสามารถที่จะนำมาใช้ในการทำธุรกิจในยุคปัจจุบันได้นะครับ คราวนี้เรามาดูปัจจัยที่สองในการทำธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จนะครับนั่นก็คือปัจจัยในด้านของสินค้านั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ สินค้าดีมีคุณภาพก็ง่ายต่อการแนะนำและบอกต่อถูกต้องไหมครับแต่ว่าหลายๆบริษัทมักจะเข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราจะเคลื่อนสินค้าผ่านระบบสมาชิกเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่จะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้เนี่ยบริษัทจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถออกไปสร้างธุรกิจได้ง่ายขึ้น ที่ Maxx เนี่ยนะครับเราให้ความสำคัญมากๆกับเรื่องของการสร้างแบรนด์ยิ่งสินค้าเป็นที่รู้จักมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆคิดว่าสินค้าจะขายง่ายขึ้นไหมครับ ขายง่ายขึ้นใช่ไหมฮะและสินค้า Maxx ทุกๆรายการเนี่ยนะครับ Maxx ได้มีการสำรวจตลาดมาแล้วนะครับเป็นกลุ่มสินค้าที่ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับเมื่อสินค้าเป็นที่เข้าใจและเป็นที่ต้องการของตลาดเราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาในการแนะนำสินค้าจนเกินไปนะครับเพื่อนๆครับเรารู้อยู่แล้วว่าคอลลาเจนเนี่ยทานแล้วก็ทำไมครับผิวขาว ใส หรือว่าถ้าอยากหุ่นดีอยากลดน้ำหนักก็ทานคาเต้ ครีมหอยทากก็กำลังเป็นเทรนด์ที่มาแรงในตลาดครีมบำรุงผิวหน้าเป็นต้นนะครับ ไม่ต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่มากมายครับ ต่างจากหลายๆบริษัทที่สินค้าโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคนะครับ ต้องอาศัยเวลาในการอธิบายนานมาก ถึงวิธีการทำงานของสินค้าตัวนั้นๆ กว่าจะตัดสินใจซื้อยากกว่าไหมครับ ยากกว่า นี่คือข้อได้เปรียบของธุรกิจ Maxx นะครับ คือเครือข่ายของเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถขยายออกไปเร็วมาก เพราะว่าสินค้าเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดง่าย เป็นที่รู้จัก แล้วก็แผนก็อธิบายง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายในการทำธุรกิจเครือข่ายให้สำเร็จคืออะไรรู้ไหมครับ วันนี้ครับตัวเราเองสำคัญที่สุด และหลายครั้งครับที่เราตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าเราไม่โฟกัสมันจริงๆ เพื่อนๆคิดว่าจะสำเร็จไหมครับ วันนี้นะครับถ้าเราต้องการจะสร้างผลลัพธ์จากธุรกิจหลักแสน หลักล้าน แต่ว่าเรายังโฟกัสเหมือนกับธุรกิจทั่วไปที่ให้ผลลัพธ์หลักพันหลักหมื่น คิดว่าวิธีการทำหรือว่ากระบวนการสร้างธุรกิจเนี่ยเหมือนกันไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆก็คือ วันนี้เราต้องมีความเชื่อก่อนนะครับ เราต้องมีความฝันหรือที่เรียกว่าเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจนก่อนนะครับ พลังในการที่เราจะมุ่งไปสู่เป้าหมายเนี่ยมันถึงจะเกิดขึ้นจริงไหมฮะ หลายคนนะครับ เวลาถามว่าคุณคิดยังไงกับรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนนะครับ เกือบทุกคนครับจะตอบเหมือนกันเลยนะครับว่าอยากได้นะครับ แต่เชื่อไหมครับ พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับ มีอยู่ไม่กี่คนหรอกครับ ที่บอกว่าต้องทำให้ได้ และที่เหลือตอบว่าไงครับ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหลายคนนะครับประเมินขีดความสามารถของตัวเองเนี่ยจากสิ่งที่ทำอยู่นั่นก็คืองานประจำนั่นเองนะครับ ถ้าวันนี้นะครับเราทำงานประจำนะครับ เราได้รับเงินเดือนเดือนละ หมื่นห้าพัน แล้วเราตั้งเป้าไว้อีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ เราจะมีรายได้ต่อเดือน ห้าแสน บาท เพื่อพูดว่าเป็นไปได้ไหมครับ ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เราอาจจะทำงานดีมากเลยนะครับ เป็นพนักงานดีเด่นนะครับ สิ้นปีปั๊บ บริษัทขึ้นเงินเดือนจาก หมื่นห้าพัน เป็น เก้าหมื่น บาทนะครับ ปีต่อไป แสนห้า ปีถัดไป สองแสน ชีวิตจริงเป็นแบบนี้ไหมครับ ส่วนใหญ่สิ่งที่เราเจอคืออะไรครับ หมื่นห้าพัน สิ้นปีก็ขึ้นมาเป็น หมื่นห้าพัน กับอีกห้าร้อย หรือบางคนดีหน่อยเป็น หมื่นหกพัน สิ่งที่เจ็บปวดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ บางทีนะครับ เรากับพนักงานโต๊ะข้างๆ เงินเดือนเท่ากันเลยฮะ เดือนนี้เราขยันมากครับ แต่ว่าเพื่อนเราข้างๆขี้เกียจ หรือบางทีเดือนหน้าเนี่ยเราขี้เกียจ แต่ไอ้เพื่อนข้างๆเนี่ยขยันมากเลย คิดว่ามีผลต่อเงินเดือนไหมครับ ทั้งเราและเพื่อนก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมคือ หมื่นห้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ เราต้องการจุดเปลี่ยนในชีวิต ทำไงดีครับ หลายคนนะครับ เลือกที่จะเปลี่ยนงาน แต่ว่าการเปลี่ยนงานเนี่ยนะครับ บางครั้งก็อาจไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง เพราะว่าเราต้องกลับไปเจอกับวงจรการทำงานแบบเดิมๆนะครับ รายได้ต่อเดือนแบบเดิมๆนะครับ คือข้อดีของการทำงานประจำเนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะครับ มันดีมากๆครับ คือรายได้เนี่ยเราชัวร์แน่ๆ ต่อเดือนเนี่ย แต่ว่าบางทีเนี่ยนะครับ ความชัวร์เนี่ยอาจไม่ใช่คำตอบของความสำเร็จ งานประจำมั่นคงครับ แต่ว่าหลายครั้งมันก็ไม่มั่งคั่ง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ หลายคนที่กำลังฟังซีดีแผ่นนี้อยู่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทราบแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนงานเนี่ยอาจไม่ใช่คำตอบ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนเครื่องมือในการสร้างความสำเร็จใหม่ ดีไหมครับเพื่อนๆ คือวันนี้นะครับถ้าชีวิตเราผูกอยู่กับงานประจำเพียงแค่งานเดียวนะครับ ก็เปรียบเสมือนชีวิตเราเนี่ยนะครับผูกติดอยู่กับเทียนหนึ่งเล่ม แน่นอนครับ ต่อให้เทียนเล่มนี้เป็นเล่มใหญ่แค่ไหนบางคนบอกเป็นเทียนพรรษาเลยนะครับ วันหนึ่งมันก็จะต้องไหลจนหมดและก็ดับ ถูกไหมครับ แต่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ วันนี้เรากำลังสร้างเครือข่ายความสำเร็จกับเพื่อนๆเรา นับร้อย นับพัน นับหมื่น ใต้องค์กรเรา นั่นหมายถึงวันนี้เนี่ยนะครับ เรามีเทียนเยอะมากครับ ที่พร้อมจะจุดติดขึ้นมาทีละเล่ม ทีละเล่ม อาจจะมีบางเล่มนะครับที่ดับไป แต่ว่าแสงสว่างยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ เราควรมีเทียนกี่เล่มดีครับ ผมมีอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะแชร์ หลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างนะครับ แต่ใครที่ไม่เคยฟัง หรือใครที่เคยฟังแล้ว แต่ว่ายังไม่ตกผลึกกับเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะให้ตั้งใจฟังอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เนี่ยนะครับ เวลาการเงินและก็สุขภาพ สามสิ่งนี้เนี่ยโดยปกติมันจะมาไม่พร้อมกัน ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่เราเป็นวัยรุ่น วัยเรียน หรือบางคนเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยนะครับ น้องๆหลายๆคน สุขภาพจะดีมากครับ เวลานี่มีเยอะเลยนะครับ จะไปเที่ยวไหนก็ได้เสาร์อาทิตย์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เงินเราไม่ค่อยจะมี เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำงาน ถูกต้องไหมครับ พอเข้าสู่วัยทำงานนะครับ สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บางคนทำงานถึง สี่สิบห้า หลายคนเรียกว่าสุขภาพก็ยังดีอยู่ คือวัยนี้จะเป็นวัยที่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นวัยฉกรรจ์นะฮะ การเงินหลายคนดีมากครับ ในช่วงวัยนี้ ก็ตามหน้าที่การงาน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาก็จะไม่ค่อยมีแล้วครับ จะยุ่งมาก ทำงานทุกวัน ทีนี้ถ้าเกิดหลุดจากวัยทำงาน พอแก่ตัวไปปุ๊บ เวลามีมากขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเราเกษียณแล้วนะครับ เงินก็มี เพราะว่าเก็บมาทั้งชีวิตนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสุขภาพเราครับ แย่ลง แย่ลงด้วยอายุที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับ เงินที่ได้มาแทนที่จะเอาไปเที่ยว ก็เที่ยวไม่ค่อยจะไหวแล้วนะครับ ยังต้องแบ่งเงินมาทำไมครับ รักษาสุขภาพตัวเอง ถูกต้องไหมฮะ แต่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ เราจะเจอกับคำว่าอิสรภาพทางการเงินนะครับ คนส่วนใหญ่ครับจะใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตทำงานเพื่อแลกเงิน แต่ว่าในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะร่นเวลาความสำเร็จ สามารถใช้เวลาเพียง สามถึงห้า ปี ตั้งใจสุดๆกับการสร้างเครือข่ายธุรกิจของตัวเองนะครับ และทีนี้เราก็จะใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิต ที่จะใช้ชีวิตกับความสุขของตัวเองอีก สี่สิบถึงห้าสิบ ปีดีไหมครับ สุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังซีดีแผ่นนี้อยู่นะครับผมอยากจะบอกนะครับว่าวันนี้คุณโชคดีมากๆนะครับที่คุณได้มาฟังเรื่องราวแบบนี้นะครับมันเป็นการเปิดโอกาสแล้วก็เป็นการเปิดมุมมองการใช้ชีวิตในแบบใหม่ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้นะครับวันนี้นะครับชีวิตคนเราก็เหมือนกับการใส่เสื้อนะครับถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิด นะครับเม็ดต่อไปต่อให้เราติดเร็วจนครบแค่ไหนมันก็ผิดถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราติดให้ถูกตั้งแต่แรกนะครับเลือกใช้เครื่องมือในการสร้างชีวิตที่ถูกต้องกับธุรกิจง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะครับและผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็จะสามารถรวยและก็ประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินแสนเป็นมนุษย์เงินล้านได้ที่ Maxx หรือเพื่อนๆคนไหนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายที่ไหนมาก่อนแล้วรู้สึกว่ามันยากจังเลยเราคงทำไม่ได้หรอกนะครับอยากให้ลองเปิดใจลุยกับ Maxx อีกทีครับ เพื่อนๆจะรู้เลยครับว่ามันง่ายจริงๆแล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ
ทะยานสู่จุดหมายพร้อมลุยไปพร้อมกัน เราไม่ทอดทิ้งกัน ยึดในคำสัญ ทะยานสู่จุดหมาย